สวัสดีครับผม นายครรชิตวงศ์สุภา ประธานชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปาง อีกตำแหน่งหนึ่งเป็นกรรมการสมาคม อาสาพัฒนาชุมชนแห่งประเทศไทย และผู้ประสานงาน ชมรมอาสาพัฒนาชุมชน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ
ครับกับผมสิบเอกรัตน์นันทเสรี ประธานชมรมผู้นำอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่นะฮะเป็นกรรมการ สมาคม ผู้นำอาสาพัฒนา ชุมชนไทย ครับ
เจ้า ค่ะ รัชนีแสงสีจันทร์ค่ะ อาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยาค่ะ ขอบคุณค่ะ
สำหรับ ชมรมอาสาพัฒนาชุมชน สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือ มีภารกิจ ทาง กรมพัฒนาชุมชนมอบหมายให้มา ประมาณสิบด้าน แต่ภารกิจที่ แปด เก้า สิบเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการ ทุนเรื่องของการแก้ปัญหาความยากจน ทางชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปางก็เลยคิด กิจกรรมขึ้นมา เพื่อให้อชหมู่บ้านตำบล อำเภอจังหวัด รวมตัวกันช่วยเหลือ กิจกรรมของ หน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะสำนักงานพัฒนาชุมชนตั้งแต่ระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอและก็จังหวัด ในวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทางจังหวัดลำปางก็ได้จัด ผ้าป่าเพื่อหาทุน จัดตั้ง กองทุนให้แต่ละอำเภอของจังหวัดลำปาง สิบสาม อำเภอ นะครับตั้งเป้าไว้อำเภอละ สามหมื่น บาท เพื่อให้อชหมู่บ้าน ผู้นำอช ตำบลและคณะกรรมการระดับอำเภอนั้น มีกิจกรรมตามภารกิจของกรมพัฒนาชุมชนมอบหมายให้และมีส่วนร่วมกับส่วนราชการของระดับหมู่บ้านตำบลอำเภอและก็จังหวัด เพราะฉะนั้นแต่ละอำเภอก็จะมีกิจกรรมตามภารกิจของไตรมาส ตลอดไตรมาสต่างๆแต่ละครั้งนั้น คณะกรรมการชมรมระดับอำเภอก็จะมีผลงาน มาเสนอในที่ประชุมระดับจังหวัดระดับไตรมาสสามเดือนละครั้งนี้เพื่อกระตุ้นให้ผู้นำอช อชหมู่บ้านตำบลนั้น รู้จักภารกิจ ของตนเองในการที่จะช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือภารกิจของกรมพัฒนาชุมชนตามภารกิจสิบด้าน ที่เห็นได้ชัดนั่นก็คือแก้ไขแก้ไขปัญหาความยากจนเรื่องหนี้เรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตรงนี้เป็นประเด็นสำคัญส่วนด้านอื่นๆด้านประชาธิปไตยด้านแผนแม่บทและชุมชนนั้นก็ทำอยู่ตลอดแต่จะเน้น เน้นที่เห็นได้ชัดก็คือแก้ไขปัญหาความยากจน ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเหล่านี้ที่เห็นได้ชัดที่จะได้ช่วยพี่น้อง ชุมชนต่างๆให้เกิดเป็นรูปธรรมในอนาคต และในอนาคตนั้น ทาง สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือก็จะขยายงานของกรมพัฒนาชุมชนให้เป็นชมรม สิบเจ็ด ภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเนี่ยให้เกาะกลุ่มกันแน่นๆเพื่อที่จะช่วยเหลือ งานด้านการพัฒนาชุมชนของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนี้เพราะนั้นประธานชมรมอาสาพัฒนาชุมชนแต่ละจังหวัดก็จะเป็นคณะกรรมการในในกลุ่มของ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือเพื่อจะทำภารกิจตรงนี้ให้ชัดเจนในภารกิจของกรมพัฒนาชุมชนสิบด้านนี้สิ่งที่เห็นได้ชัด ถ้าหากว่า สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือนี้ช่วยกันร่วมมือกันก็จะเป็นรูปธรรมทางหน่วยราชการก็จะได้เห็นว่า จิตอาสาของชมรมอาสาพัฒนาชุมชนนั้นเราทำด้วยใจไม่เอาเงินเป็นที่ตั้ง ก็จะทำงานอย่างเต็มที่เพื่อให้ชุมชนสังคมไทยนั้นอยู่เย็นเป็นสุขแก้ไขปัญหาความยากจนได้แล้วก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขปลองดองกันได้โดยไม่มีการขัดแย้ง ทางทาง ชมรมอาสาพัฒนาชุมชนของจังหวัดลำปางต้องขอขอบคุณทุกท่านครับที่ให้การสนับสนุนและช่วยเหลือ ชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปางที่จัดกิจกรรมหาทุนให้กับชมรมอาสาพัฒนาชุมชนจังหวัดลำปางในครั้งนี้โดยวันที่เก้ากรกฎาคมนี้เวลาประมาณเก้านาฬิกา ก็จะทำพิธีทอดพระป่าที่วัดขตึกเชียงมั่น ขอเชิญชวน ผู้ใจบุญทั้งหลายที่ได้เห็นข่าวตรงนี้หรือแถลงข่าวไปนะครับได้ ช่วยกันทำบุญนะครับ ที่วัดกระตึกเชียงมั่นอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเก้านาฬิกาของวันที่เก้านี้นะครับ